เมื่อเวลา 10:20 น.วันที่ 18 พฤศจิกายนที่ทำการพรรคเพื่อไทยกลับเกิดเรื่องราวที่ทำให้คนในวงการการเมืองต้องสงสัยและตื่นเต้นอย่างมาก ก็คือกรณีของนางสาวสุดารัตน์ พิทักษ์พรพัลลภ สส.อุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยที่ร่วมโต๊ะอาหารกับนายเนวิน ชิดชอบประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นในตอนนี้ถ้าเราเชื่อในความเป็นไปได้ว่าพรรคเพื่อไทยจะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนในครั้งหน้าก็ต้องมีการดำเนินสิ่งต่างๆอย่างชัดเจนและมีความเป็นธรรมมากขึ้นจึงไม่ควรมีการทำให้เกิดความสงสัยใดๆที่จะทำให้สมาชิกและประชาชนเสียความมั่นใจในพรรคการที่สส.สุดารัตน์ไม่ชัดเจนในการเลือกต่อไปอย่างไรทำให้พรรคเพื่อไทยต้องสงสัยและต้องพิจารณาว่าจะเลือกใช้บุคคลในการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างไร ทั้งนี้ก็เพราะพรรคไม่สามารถรอบุคคลได้ต้องมีการเลือกใช้บุคคลที่มีความเหมาะสมและมีความชัดเจนในการเดินกับพรรคซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องทำให้เป็นไปได้ในตอนนี้การเลือกใช้บุคคลที่มีความเหมาะสมและมีความเชื่อมั่นในพรรคจะทำให้พรรคเพื่อไทยมีความแข็งแกร่งและมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่พรรคต้องทำให้เป็นไปได้ในตอนนี้เพื่อให้สามารถรักษาพื้นที่และความนิยมของพรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ การที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีสังกัดอยู่ใช้วิธีการนอกเหนือความปกติที่จะดึงดูดใจส่วนตัว ก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นจะทำให้เกิดความสงสัยให้คนอื่นๆมากขึ้นซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องปรับปรุงและปรับเปลี่ยนให้เป็นไปได้ในตอนนี้การที่มีการย้ายพรรคของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นเรื่องที่ทำให้คนในวงการการเมืองต้องสงสัยและตื่นเต้นอย่างมาก ก็เพราะว่าการย้ายพรรคจะทำให้เกิดความสงสัยว่าจะนำคะแนนของพรรคไปได้หรือไม่ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องมีการดูแลและคัดสรรผู้สมัครให้ดีๆอย่างมากขึ้นเพื่อให้สามารถรักษาพื้นที่และความนิยมของพรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพการที่พรรคเพื่อไทยต้องมีการปรับเปลี่ยนรีแบรนด์ปรับโครงสร้างและมีนโยบายที่ตอบโจทย์กับประชาชนก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในตอนนี้เพื่อให้สามารถเข้าถึงประชาชนและสามารถรับความสนใจจากประชาชนได้อย่างมากขึ้นซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องทำให้เป็นไปได้ในตอนนี้เพื่อให้สามารถเข้าถึงประชาชนและสามารถรับความสนใจจากประชาชนได้อย่างมากขึ้นการที่มีการย้ายยก รักของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นเรื่องที่ทำให้คนในวงการการเมืองต้องสงสัยและตื่นเต้นอย่างมาก ก็เพราะว่าการย้ายพรรคจะทำให้เกิดความสงสัยว่าจะนำคะแนนของพรรคไปได้หรือไม่ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องมีการดูแลและคัดสรรผู้สมัครให้ดีๆอย่างมากขึ้นเพื่อให้สามารถรักษาพื้นที่และความนิยมของพรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพการที่มีการย้ายพรรคของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นเรื่องที่ทำให้คนในวงการการเมืองต้องสงสัยและตื่นเต้นอย่างมาก ก็เพราะว่าการย้ายพรรคจะทำให้เกิดความสงสัยว่าจะนำคะแนนของพรรคไปได้หรือไม่ซึ่ง นี่ก็เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องมีการดูแลและคัดสรรผู้สมัครให้ดีๆอย่างมากขึ้นเพื่อให้สามารถรักษาพื้นที่และความนิยมของพรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ